สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะเพราะพี่ก็จะมาทำคอนเทนต์จัดอันดับกันอีกแล้วนะและวันนี้หัวข้อก็คือจัดอันดับคู่หูตามเนื้อเรื่อง อาร์ โอ วี น่ารักน่ารักกันเลยนะวันนี้ไปเราไปดูกันที่อันดับที่หกฮายาเตะมะกังกา คู่นี้นะเหมือนคู่หูเฉพาะกิจนะเพราะว่าทั้งสองเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาทั้งหมดฮายาเตะคือสุดยอดนินจาจากเกาะหมอกที่รู้สึกไม่พอใจกับพันธสัญญาที่เผ่าของตนได้ทำกับวิหารแห่งแสงเนื่องจากมันทำให้เหล่านินจาต้องสละชีวิตเพื่อต่อสู้กับอบิสเพื่อปกป้องน่านน้ำแถบนี้ซึ่งการทำอย่างนี้ทำเพราะว่าต้องแลกกับการปกป้องจากภัยคุกคามระดับปีศาจจากวิหารนะเพราะว่าเผ่า human ที่อ่อนแอแบบเราเนี่ยถ้าเจอภัยคุกคามระดับนั้นเนี่ยดีดนิ้วธานอสทีเดียวตายกันหมดเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เป็นธรรมแต่ว่าเผ่าของฮายาเตะก็ต้องยอมรับมันและเมื่อเวลาผ่านไปนะไม่ว่าคนในเกาะนินจาเนี่ยจะตายไปเท่าไหร่แต่วิหารกลับไม่สนใจใยดีไม่ให้เกียรติอะไรเลยนะฮะทำให้ฮายาเตะเนี่ยไปร่วมมือกับศัตรูอย่างมะกังก้าเพื่อวางแผนในการบุกหอคอยมังกรซึ่งฮายาเตะต้องการทำลายพันธสัญญาธาตุและมะกังก้าต้องการเลือดมังกรนะซึ่งแผนการนี้เนี่ยไม่ใช่วางแผนกันวันสองวันนะต้องวางแผนกันเป็นปีเพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยมันสูงมากแต่ในที่สุดนะฮายาเตะก็สามารถบุกไปบนหอคอยและทำลายพันธสัญญาธาตุนี้ได้แต่ในจังหวะนั้นนะซีเนียลได้วาร์ปลงมาและกำลังจะโจมตีฮายาเตะมะกังก้าได้เข้ามาช่วยฮายาเตะได้ทันเวลาจากเหตุการณ์นี้นะฮายาเตะก็กลายเป็นคนทรยศไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือเขาเนี่ยจะกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะเขารู้สึก fail นิดนึงแล้วไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่อนะฮะและตัดไปที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยหนีออกจากเกาะหมอกไปยังอบิสเนื่องจากวีราต้องการจะพบฮายาเตะซึ่งพี่คิดว่าวีราเนี่ยเขาคงเห็น potential ของฮายาเตะอะไรบางอย่างเนี่ยฮะจึงขอพบแต่พอทั้งสองเนี่ยเดินทางไปที่เมืองใต้ดินที่ล็อกไฮม์สรุปว่าวีราไม่ว่างก็เลยให้มาจ้านะมาดูแลเมืองใต้ดินแห่งนี้แทนเมื่อมาจ้าเจอกับฮายาเตะนะครับวิญญาณมังกรดำของฮายาเตะก็ไปปลุกเศษเสี้ยววิญญาณวอลคาร์ในตัวของมาจ้าให้ตื่นขึ้นซึ่งถือว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้วอลคาร์เนี่ยสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ซึ่งจากเนื้อหาการคืนชีพของราชาเนี่ยมันจะมี detail การคุยของสองคนนี้มานิดหน่อยนะฮะจริงๆฮายาเตะก็มีแบบไป featuring กับเซฟิสนะตอนที่ว่าไปหาเออร์รอลแต่อันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เล็กกว่าอันนี้พี่ก็เลยยกอันนี้มานะฮะเป็นคู่หูเฉพาะกิจนะครับคู่นี้นะต่อมาอันดับที่ห้ามีน่าและซิฟซึ่งคู่นี้เนี่ยไม่เชิงเป็นคู่หูนะฮะคล้ายๆกับเจ้านายลูกน้องมากกว่าซึ่งซิฟเนี่ยจะชอบเรียกมีน่าว่าลูกพี่ลูกพี่น่ารักมากเลยจากเนื้อเรื่องเสริมของซิฟเนี่ยได้บอกว่าซิฟเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่จากอบิสการเกิดมาของซิฟเนี่ยทำให้วีล่าเนี่ยอยากจะสร้างกองทัพอบิสที่มีสติปัญญานะหลังจากที่มะกังก้าได้ค้นพบว่าซิฟมีพลังมิติอยู่ในท้องทำให้ราชินีวีร่านะมอบหมายให้มีน่าคอยดูแลซิฟอย่าให้เจ้ามะกังก้านะทำอะไรหนักมือเกินไป ซึ่งคู่นี้เหมือนที่บอกนะน่ารักมากนะมีน่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเธอเป็นคนแบบนิ่งๆเย็นชาเย็นชาใช่ไหมฮะแต่ว่าเธอเนี่ยมีความใจดีต่อซิปมากคำสั่งจากวีราเพื่อใช้พลังของซิปเนี่ยจะมีมีน่าคอยดูแลซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยมันได้กล่าวตอนที่ซิปต้องอมทหารอบิสจำนวนมากเพื่อไปรบนะคือแบบเขาต้องอ้าปากและใช้พลังทั้งหมดคือเขาเนี่ยเหนื่อยมากแต่ก็อดทนเนื่องจากมีน่าได้ให้สัญญาว่าถ้าหากเขาทำได้เนี่ยมีน่าจะอนุญาตให้ซิปกินทุกอย่างตามที่เขาต้องการซึ่งซิปเนี่ยต้องการจะไปป่วนมักกังก้าเพราะมักกังก้าชอบแกล้งเขาไงเห็นไหมเอาคืนเหมือนเด็กๆเลยนะฮะบางมุมพี่ก็คิดนะว่าสองคนนี้เหมือนเด็กกับพี่เลี้ยงเลยนะฮะซึ่งพี่เนี่ยชอบมากเลยนะอันนี้เป็นมุมน่ารักน่ารักที่หาได้ยากจากอบิสนะฮะซึ่งข้อสังเกตอีกอย่างนะจากเนื้อเรื่องของอีชาเนี่ยเจ้าเฟอร์บอลเนี่ยก็เป็นสัตว์สายพันธุ์อบิสเหมือนกันนะดูจากขนสีคล้ายๆซิปนะฮะเห็นไหมเนื้อเรื่องมันมีมิติทำให้เราเห็นแบบมุมน่ารักน่ารักอีกมุมนึงไม่ใช่แบบว่าจะไปร้ายอย่างเดียวนะทำให้เผ่านี้เนี่ยมี เอฟ ซี เยอะมากไม่แพ้เผ่าอื่นๆเลยต่อมาอันดับที่สี่อิฟเน็ตคริสิกมาถึงคู่จากฝั่งอาฟาต้ากันบ้างนะซึ่งคริสิกเจ้ากบที่มีสายเลือดโบราณที่เก่งกาจแต่ดันมีนิสัยขี้เกียจสุดๆเลยนะฮะเขาหนีออกจากเผ่าตนเองเพราะไม่อยากรับตำแหน่งสูงสุดของเผ่าเพราะเขาไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรขนาดนั้นครับจนเขาได้มาเจอกับต้นไม้ใจดีอย่างอิฟเน็ตทั้งสองได้พูดคุยและสนิทกันอิฟเน็ตเนี่ยก็ดูแล take care คริสิกดีมากๆเลยนะหาผลมะกอกที่เขาชอบเนี่ยมาให้กินพูดคุยกันต่างๆแถมยังสอนการต่อสู้ให้อีกจนคริสิกเนี่ยได้เป็นผู้พิทักษ์สายสอดแนมและคอยช่วยเหลือพันธมิตรและจากเนื้อเรื่องเสริมของคริสิกนะก็เป็นภารกิจน่ารักน่ารักของสัตว์สามตัวนะก็คือคริสิกสลิมแล้วก็คิวกลอดเนี่ยทั้งสามเนี่ยจะต้องไปจัดการพวกอบิสที่เข้ามายึดพื้นที่ในป่าซึ่งจากที่พี่เคยบอกว่าคริสิกเป็นคนขี้เกียจนะแต่ว่าภารกิจนี้เนี่ยเพื่อนรักอย่างอิฟเน็ตนะมอบหมายให้เขาทำดังนั้นเขาก็เลยมานะฮะซึ่งภารกิจเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นการสอดแนมและคอยเก็บอบิสทีละตัวใช่ไหมแต่ความซวยมันเกิดตรงที่เจ้าสลิมนะครับคือหิวเงินคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้ได้เงินนะครับซึ่งสลิมเนี่ยคิดว่าจะเอาศพอบิสเนี่ยกลับไปขายด้วยความบุ่มบามนะไม่คิดหน้าคิดหลังนะบวกกับคิวก่อนเนี่ยคืออยากบวกอยู่แล้วอะไรก็ได้ขอให้สั่งมานะทำให้พวกอบิสรู้ตัวจ้าคือมันก็เลยเรียกพวกมาเต็มเลยมาลุมเลยนะครับแต่สุดท้ายด้วยความสามารถของคริสิกก็สามารถหายตัวแล้วก็พาทั้งสองออกมาจากวงล้อมของอบิสได้เออเกือบไปนะฮะเจ้าสลิมนะซึ่งพี่เนี่ยชอบคุณปู่อิฟเน็ตมากเลยนะคือเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ร่มเย็นพอมาเข้าคู่กับเจ้าคริสิกสุดกวนเนี่ยโอ้โหน่ารักมากแถมสองตัวนี้ยังมีประโยชน์ใน team fight มากๆเลยนะทั้งสองตัวเลยไม่ว่าจะเป็นอิฟเน็ตหรือคริสิกนะฮะอันดับที่สามดาซี่ดีรักมาถึงคู่ชายหนุ่มทั้งสองจากสภาเวทมนต์นะฮะเขาทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งด้วยนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของดีแรกเนี่ยตอนที่สองคนที่เจอกันครั้งแรกคือทะเลาะกันเลยจ้าคือตอนนั้นเนี่ยพ่อดีเรกที่มีนิสัยโผงผางเนี่ยมาหาดาซี่เพราะอยากวัดพลังไงเพราะตอนนั้นดาซี่เหมือนเป็น นักเวทที่เก่งทางด้านมิติใช่ไหมฮะคือเข้ามาก็เข้ามาท้าเลยอ่ะซึ่งดาซี่พอเห็นแล้วคือรู้สึกอีหยังวะด้วยนิสัยสุขุมสุขุม cool ๆของเขาเนี่ยเขารู้ได้ทันทีว่าเขาจะไม่คบไอ้เจ้าลิงหัวทองคนนี้ถ้าคบเนี่ยชีวิตไม่สงบแน่ๆนะฮะดังนั้นดาซี่จึงคิดจะตัดบทคือแบบจะเดินหนีไปอ่ะแต่ดีแรกนะเปิดฉากโจมตีใส่ก่อนก็มีการต่อสู้กันฮะด้วยความยืนหนึ่งความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเวทมนต์มิติเนี่ยดาซี่ก็คิดว่าจะขังดีแรกไว้ในมิติเพื่อตัดปัญหาให้มันจบๆแต่ไม่กี่นาทีต่อมานะดีแรกสามารถออกมาจากมิติที่ดาซี่ขังได้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะทางด้านเวทมนต์นะฮะแยกธาตุต่างๆมารวมเป็นพลังเวทได้ซึ่งถ้าพี่เป็นดาซี่คงแบบอึ้งอ่ะเพราะว่าเวทมนต์ขั้นสูงแบบนี้นะคงไม่มีใครออกมาได้ง่ายๆนะครับแต่ fight นี้ก็จบลงนะเมื่อเซฟิล่าออกมาข้างนอกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดังนะซึ่งคือนางเนี่ยเพิ่งตื่นแบบเออดีแรกพอเห็นเขาก็คงตะลึงกับความสวยอยู่ก็เลยแบบทำเนียนนะกอดคอแล้วแบบกลายเป็นเพื่อนดาซี่เลยดาซี่เลยคิดในใจไอ้นี่อะไรของมันเนี่ยอะไรประมาณนี้นี่ฮะซึ่งไม่ว่าน้องๆหลายคนน่าจะเคยมีเพื่อนแบบนี้นะที่ครั้งแรกเจอไม่ชอบหน้าไอ้นี่เลยนะครับแต่ว่าพอได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยกลายเป็นสนิทไปเลยนะถึงทั้งสองคนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แต่ความสนิทคงเป็นแบบผู้ใหญ่นะก็คือแบบรู้ใจกันแต่ว่าไม่ได้ตัวติดกันตลอดซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยในตอนท้ายๆที่ดาซี่ไปสู้กับวีราที่ส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำซึ่งตอนนั้นดาซี่บอกเลยนะว่าถ้าหากดีแรกมาช่วยไม่ทันเนี่ยเขาอาจจะตายก็ได้นะฮะเห็นไหมเด็กๆนี่แหละคือคำว่าเพื่อนนะเมื่อถึงเวลาสำคัญมาช่วยได้เสมอซึ่งยังมีข้อมูลที่น้องๆบอกมานะก็คือดีแรกเนี่ยขอให้ดาซี่นะเขียนจดหมายรักส่งให้เซฟิร่าเออเห็นไหมเพื่อนกันก็สนิทกันต้องช่วยกันจีบหญิงนะฮะแล้วนอกจากนั้นไม่พอนะสองคนนี้เนี่ยยังมีแบบน้องๆจิ้นเยอะมากคือสงสัยแบบมี moment ไงสนิทกันเยอะนะแบบเด็กๆเนี่ยจิ้นเยอะมากนะดาซี่ดีแรกนะฮะสุดจัดประหลัดบอกนะบอกเลยนะมีการแบบไปขยี้ moment ที่แบบดาซี่เนี่ยยิ้มให้ดีแรกนะน้องๆก็แบบคิดไปเยอะมากนะสุดๆจริงๆต่อมาอันดับที่สอง Butterfly Violet คู่นี้เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับหลังจากการปล่อยมังงะที่ทั้งสองเนี่ยไปทำภารกิจด้วยกันนะซึ่ง Butterfly เนี่ยเธอคือนักฆ่ามือหนึ่งที่ลึกลับมากเธอถูกทหารรับจ้างเลี้ยงและฝึกฝนการต่อสู้ตั้งแต่เด็กซึ่งขนาดชื่อนี้เนี่ยก็ยังเป็นฉายาที่สมาคมทหารรับจ้างตั้งให้ส่วนไวโอเลตนะครับเธอคืออดีตทหารฝีมือดีที่ผดุงความยุติธรรมนะครับที่ดันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสอบสวนสสหนุ่มคิวเลนแต่สุดท้ายนะครับคดีพลิกนะครับเธอก็เลยโดนสังคมกดดันจึงได้ลาออกมาเป็นทหารรับจ้างเดินทางรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับไกลแค่ไหนก็ไปซึ่งจากคลิปสรุปความสัมพันธ์อาณาจักรนอร์แมน part ที่หนึ่งที่พี่ได้ทำเนี่ยพี่ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะรู้จักกันผ่านสมาคมทหารรับจ้างย้อนกลับมาที่มังงะเนี่ยฮะจะเห็นฉากว่าเธอเนี่ยไปรับงานจากลิกเตอร์ด้วยนะนอกจากเนื้อเรื่องที่สนุกภารกิจที่ตื่นเต้นได้เห็นความเก่งของทั้งสองแล้วเนี่ยเรายังได้เห็นความสัมพันธ์และนิสัยของทั้งสองสาวด้วยนะฮะซึ่งบัตเตอร์ฟลายเนี่ยแน่นอนเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเท่ๆ cool ๆนะครับส่วนไวโอเลตเนี่ยเธอน่ารักแล้วก็ยังเป็นตัวสำคัญในการเดินเรื่องนะเธอคอยห่วงใยบัตเตอร์ฟลายตลอดเวลาแถมยังมีฉากที่เธอเนี่ยฝันว่าบัตเตอร์ฟลายจะเกิดอันตรายด้วยนะฮะหูยสองคนนี้เนี่ยต้องมี something แน่เลยนะครับจิ้นแรงมากนะบอกเลยพี่จิ้น สุดๆนะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยตอนแรกที่เนื้อเรื่องมันออกมาเนี่ยพี่คิดว่าไวโอเนี่ยน่าจะเคยเป็นคู่หูกับวาวไฮมาก่อนนะตอนรับราชการนะเพราะจากเนื้อเรื่องของอีชาตอนที่น้องถูกลักพาตัวไปแล้วน้องกลับมาเนี่ยไวโอเลตและวาวไฮก็มีหน้าที่มาสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยและจากเนื้อเรื่องเสริมของไวโอเลตเนี่ยได้พูดถึงเหตุการณ์ตอนที่เธอเนี่ยต่อสู้กับปีศาจอบิสที่หลุดมาตอนเรียนร่วมกับวาวไฮด้วยเออทำให้คู่ไวโอแวนเนี่ยก็มีคนจิ้นเยอะมากนะแต่ส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าสองคนนี้ไม่ใช่คู่รักมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนมากกว่านี่ฮะคือพี่เนี่ยจิ้นไวโอบัสมากกว่า <laughs> ณจุดนี้นะฮะ <laughs> และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือเซฟิสนาครอสคู่นี้ต้องยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งจริงๆนะเพราะว่าแฟนเยอะมากซึ่งในช่องพี่มีน้องๆพูดถึงคู่นี้อยู่บ่อยๆนะฮะเซฟิสเป็นอดีตคนของวิหารแห่งแสงที่แปลพักมาอยู่อบิสนะฮะซึ่งตอนอยู่วิหารเนี่ยเขาก็จงรักภักดีต่อมาจ้ามากพอมาอยู่ที่อบิสนะก็กลายเป็นทหารคนสนิทของมาจ้าจนได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจสำคัญอย่างไปคุ้มครองและจับตาดูไฮยาเตะในการตามหาพลังความมืดที่หุบเขาวายุซึ่งนิสัยของเซฟิสเนี่ยเป็นคนปากไวด่าหมดนะไม่ไว้หน้าใครนะฮะแถมยังมีความขี้โม้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยส่วนนาครอสนะเขาคืออดีตอัศวินของอาณาจักรนอร์แมนที่ก่อตั้งกองทัพสีชาติที่มีคุณธรรมตัวเขานะเก่งจนได้ขึ้นเป็นฝ่ายบริหารนะแต่ด้วยความเน่าเฟะและความเห็นแก่ตัวของขุนนางทำให้นาครอสเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนทรยศนะฮะดังนั้นเขาจึงเข้ามาอยู่กับฝ่ายอบิสซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสนะขั้นตอนแรกของการเข้ามาอยู่ที่นี่ก็คือการถ่ายเลือดปีศาจเข้าไปในร่างกายนะทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่สูงใหญ่และพลังที่มากขึ้นซึ่งมีน้องๆบอกนะว่านาครอสเนี่ยกลัวเลือดนะเป็นไปได้เพราะว่าตอนที่ถ่ายเลือดเนี่ยเขาพยายามเร่งนะถามมังก้าตลอดว่าเสร็จแล้วยังอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะซึ่งเมื่อถ่ายเลือดเรียบร้อยนะก็ยังมีการวัดฝีมือซึ่งคู่ต่อสู้เขาก็คือเซฟิสนะฮะตอนแรกเซฟิสเนี่ยสบประมาทนาคอสเยอะมากเพราะคิดว่าเพิ่งถ่ายเลือดเสร็จแบบจะไปสู้ไหวเหรอให้ยอมแพ้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ด้วยทักษะที่สุดยอดในการต่อสู้ของนาคอสที่สามารถเอาพลังศัตรูเนี่ยมาเป็น benefit ของตัวเองในการต่อสู้ได้ทำให้เซฟิสยอมรับว่าฝีมือของนาคอสเนี่ยอยู่ในระดับต้นซึ่งอบิสเนี่ยให้เครดิตนาคอสเยอะมากนะในการส่งเซฟิสมาวัดฝีมือและเขาก็คาดการไม่ผิดนะเพราะนาคอสเก่งโคตรจริงๆซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับทั้งสองก็สนิทกันไปเลยอ่ะมีการฝึกฝนการต่อสู้ด้วยกันนะสนิทถึงขั้นนาคอสเนี่ยได้เล่าอดีตและบอกเหตุผลบอกความในใจให้เซฟิสได้รับรู้นะว่าทำไมเขาถึงแปรพักตร์คือนาคอสเนี่ยนิสัยน่าจะเป็นคนเงียบๆไม่พูดนะดังนั้นถ้าไม่สนิทเขาคงไม่บอกนะคือเคมีเข้ากันดีคนนึงเงียบคนนึงพูดมากนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของมาล็อกในการฝึกซ้อมการต่อสู้เนี่ยมาล็อกก็ได้ต่อสู้กับนาคอสและเซลฟิสนะ combination เลยนะฮะทั้งสองเนี่ยสู้เข้าขากันได้ดีรู้จังหวะกันดีมากนะรู้ว่าจะต้องโจมตีมาหลอกตอนไหนนะตอนนี้เพื่อนเนี่ยได้เปรียบหรือเสียเปรียบอยู่เราควรรุกให้เพื่อนถอยหรือเราควรถอยให้เพื่อนรุกอะไรประมาณนี้นี่ฮะซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยแบบเข้าขาเข้าใจกันมากๆนึกถึงกันตลอดเวลานะขณะต่อสู้ซึ่งด้วยความสนิทกันเบอร์นี้เนี่ยทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยจิ้นคู่นี้เยอะสุดๆถ้าคลิปไหนที่มีพูดถึงสองคนนี้เนี่ยจะต้องมีพูดถึงคอมเมนต์คู่นี้ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจัดเต็มไปเลยจ้าเด็กๆจิ้นไปให้สุดด้วยทุกอย่างด้วยความสนิทสนมด้วยความมี moment ความแบบกล่าวถึงทั้งสองคนในหลายๆที่นะทำให้คู่นี้นะต้องเป็นอันดับหนึ่งในคู่หู ตามเนื้อเรื่องของ rov เห็นไหมดีนะถ้ามีเพื่อนที่สนิทแบบนี้สักคนเนี่ยโอ้โหไปไหนไปกันเลยนะครับรู้ใจสุดๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับคู่หูของ rov นะก็หวังว่าจะสนุกกันนะและถ้าหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนเดิมจ้ามีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะวันนี้พี่ไปก่อนถ้าชอบไลค์ใช่แชร์รักที่แน่ๆ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ